นิทานเรื่อง อธิษฐานอุปบารมี อธิษฐานด้วยสัจจกิริยาของพระโพธิสัตว์ พระเจ้าพรหมทัต เสวยราชสมบัติในกรุงพาราณสี แคว้นกาสี พระโพธิสัตว์เกิดเป็นลูกคนจันทาน ในหมู่บ้านชานพระนคร พ่อแม่ตั้งชื่อให้ว่ามาตังคะ เมื่อเติบใหญ่คนทั้งหลายเรียกว่า มาตังคะมานพ มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดหลักแหลม สามารถรู้อรรถะรู้ธรรมปรากฏแก่คนทั้งหลายว่า มาตังคะบัณฑิต ธิดาของท่านเศรษฐีในกรุงชื่อว่า ทิฏฐมังคลิกา นางสะสวยมาก ตรงประตูพอดี พระโพธิสัตว์จึงหลบเข้าข้างประตู บางบานประตูอยู่นางเห็นเข้าพอดี ถามสาวใช้ว่าใคร เมื่อได้ทราบว่าเป็นคนจันทาน นางก็ตกอกตกใจ ตีโพยตีพายว่าเป็นอัปมงคลเสียแล้ว เอาน้ำหอมล้างตา พากันกลับเข้าเมือง ไม่ไปเล่นกีฬาหรืออาบน้ำตามปกติ อ้างว่าพบอัปมงคลแล้ว ต้องกลับบ้านก่อน พวกบริวารของนางช่วยกันรุมด่ารุมตี ว่าเพราะเจ้านี่เชียวทำให้เราอดกิน อดเล่นไปตามๆกัน ทุบตีจนบอบช้ำถึงสลบ เมื่อพระโพธิสัตว์ฟื้นขึ้นคิดว่า คนของนางคนนี้ทำร้ายเราถึงสลบ เราไม่มีความผิดอะไรเลย มาทำกับเราถึงเพียงนี้ เราจะต้องเอานางคนนี้เป็นเมียให้ได้ เมื่อเราเอานางคนนี้เป็นเมียแล้ว เราจะจัดการกับนางพวกนี้ต่อไป คิดแล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ถ้าไม่ได้นางคนนี้เป็นเมียแล้ว จะไม่ลุกหนีจากที่นี้ เมื่อได้อธิษฐานแล้ว จึงเดินไปนอนอยู่ที่ประตูบ้านท่านเศรษฐี เมื่อท่านเศรษฐีมาพบเข้าถามว่า เจ้ามานอนอยู่ที่นี่ทำไม มาตังคบัณฑิตตอบว่า ข้าพเจ้าต้องการนางทิฏฐมังคลิกา ลูกสาวท่านไปเป็นเมีย ถ้าไม่ได้เราจะไม่ยอมลุกไปไหน จะนอนอยู่ที่นี่แหละ รุ่งขึ้นท่านเศรษฐีออกมาถามอีกว่าพระโพธิสัตว์ ก็ตอบยืนคำอยู่อย่างนั้น เมื่อล่วงไปได้6 วัน ท่านเศรษฐีมาถามพระโพธิสัตว์ก็ยังยืนยันอยู่เช่นนั้น และไม่ยอมลุกจากที่นั่นด้วย ตามธรรมดาการอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ ย่อมจะต้องสำเร็จแน่นอน ไม่มีทางเป็นอื่น เพราะทำด้วยความรอบคอบประกอบทั้งเหตุผลและความสมควร พอครบ7 วันประชาชนพร้อมทั้งเศรษฐีจึงนำนางทิฏฐมังคลิกาลูกสาวเศรษฐีมามอบให้เป็นเมียพระโพธิสัตว์ นางจึงบอกพระโพธิสัตว์ว่า ท่านเจ้าขาเชิญลุกขึ้นเถิด เราจะยังไปยังเรือนของท่าน มาตังคบัณฑิตตอบว่า แม่มหาจำเริญฉันถูกบริวารของเธอทุบตีเสียยับเยิน ลุกขึ้นเองไม่ไหวแล้ว เธอช่วยประคองฉันไปด้วยเถิด นางทำตามที่สามีสั่งทุกประการ ชาวพระนครก็เห็นประจักษ์แก่ตา แล้วพากันมายังบ้านจันทานชานพระนคร เมื่อไปถึงบ้านเรียบร้อยแล้ว พระโพธิสัตว์ไม่ได้ล่วงเกินนางตามเยี่ยงอย่างสามีภรรยาแต่อย่างใด คิดว่าเราจะต้องทำภรรยาของเราให้มีลาภยศสรรเสริญสุขมากขึ้น แต่จะเป็นเช่นนั้นเราต้องบวชจึงจะทำได้ จึงเรียกนางมาพูดปลอบโยนว่า แม่มหาจำเริญ หากฉันจะไม่นำอะไรมาจากป่าเลย เธอก็จะไม่มีอะไรเลี้ยงชีพ เจ้าจงอยู่ดีเถิด อย่าเพิ่งตกอกตกใจไปเลย ฉันจะต้องเข้าป่าหาเสบียงอาหารมาเลี้ยงกัน แล้วเตือนคนในบ้านให้ช่วยกันดูแลนางให้ดีด้วย อย่าล่วงเกินนางไม่ว่าด้วยประการใดๆทั้งนั้น แล้วออกจากบ้านเข้าไปถือเพศเป็นนักบวช ตั้งใจมั่นมิได้ประมาท บรรลุอภิญญาสมาบัติภายใน7 วัน เมื่อสำเร็จแล้วคิดว่า บัดนี้เราเป็นที่พึ่งของนางได้แล้ว จึงเหาะมายังบ้านจันทาน เดินมายังเรือนของนางทิฏฐมังคลิกาภรรยาของตน นางรู้ข่าวว่าสามีกลับมาก็รีบออกไปต้อนรับ เมื่อมาพบว่าสามีบวช นางจึงร้องไห้ร่ำไรว่า ท่านเจ้าขา ทำไมจึงไปบวชเสียเล่า ดิฉันมีความผิดอะไรหรือท่านจึงไม่พอใจ ดิฉันจะได้ใครเป็นที่พึ่งละเจ้าคะ ท่านมาตังคบัณฑิตปลอบโยนนางว่า แม่มหาจำเริญเธออย่าเสียใจไปเลย พี่จะบันดาลยศใหญ่ให้เธอละ แต่เธอต้องประกาศข้อความในท่ามกลางประชุมชนว่า ท่านมาตังคะบัณฑิต ไม่ใช่สามีของเรา ท้าวมหาพรหมเป็นสามีของเรา นางรับว่าได้ ท่านมาตังคบัณฑิตก็กล่าวต่อไปว่า ถ้าเธอถูกถามว่า สามีของเธอไปไหน เธอก็ตอบไปว่าพรหมโลก เมื่อมีใครถามว่าจะมาเมื่อไร เธอจงตอบว่าอีก7 วันนับแต่วันนี้ วันนั้นเป็นวันเพ็ญพระจันทร์เต็มดวง วันนั้นแหละ ท้าวมหาพรหมสามีของเราจะแหวกเมฆมาหาเรา เมื่อพระโพธิสัตว์กล่าวแนะนำภรรยาอย่างนี้แล้ว ก็กลับไปยังป่าหิมพานต์ ฝ่ายนางทิฏฐมังคลิกาเที่ยวประกาศไปตามที่พระโพธิสัตว์สั่งทุกประการ ทำเอาชาวพระนครแตกตื่นไปทั่ว พอถึงวันนั้น พระโพธิสัตว์ก็สำแดงฤทธิ์แหวกเมฆลงมา ตามที่นางบอกทุกประการ คนทั้งหมดที่นับถือท้าวมหาพรหม ก็พากันมาสักการะนางเป็นอันมาก จนถึงช่วยกันสร้างปราสาทราชวังให้นางอยู่ ต่อมานางตั้งครรภ์ด้วยแรงอธิษฐานของพระโพธิสัตว์ คลอดลูกออกมา นางตั้งชื่อให้ว่ามนดบ เมื่อเจริญวัยแล้วก็ประกอบการงานช่วยมารดา ได้ตั้งโรงทานแจกอาหารแก่คนกำพร้าอนาถาทั่วไป ต่อมาเขาประพฤตินอกทาง เพราะไปคบหาสมาคมกับคนพาล ท่านมาตังคบัณฑิตทราบเรื่องนี้ด้วยญาณวิถี ปรารถนาจะให้บุตรของตนกลับตัวประพฤติดีปฏิบัติชอบ จึงเหาะมายืนอยู่ที่ประตูเรือนลูกชาย ฝ่ายมณฑปกุมารกำลังตรวจตราการงานอยู่ เหลือไปเห็นพระดาบสยืนอยู่แต่ไกล คิดในใจว่า ท่านองค์นี้รูปร่างหน้าตาเหมือนปีศาจเข้ามาถึงที่นี่ได้ มาทำไมกันหนอ เพื่อตัดความสงสัยจึงถามว่า ท่านนุ่งห่มไม่สมควรสกปรกสิ้นดี มีหน้าตาเหมือนผีปีศาจ ท่านมาจากไหน และทำไมจึงไปเก็บเอาผ้าที่เขาทิ้งกองขยะมานุ่งห่ม ท่านเป็นอะไร ท่านไม่ควรแก่ทักษิณาทานเลย พระโพธิสัตว์ตอบว่า ลูกรัก เจ้าจำไม่ได้หรือ เจ้ามัวแต่ลุ่มหลงสมบัติอันไม่เป็นแก่นสาร เดิมเจ้าเคยให้ทาน เหตุใดเจ้าจึงเลิกเสียล่ะ มณฑปกุมารตอบว่า ข้าแต่ท่าน เราจำท่านไม่ได้ท่านเป็นใคร มาที่นี่เพื่อประโยชน์อันใด เหตุใดท่านจึงอ้างตัวว่าเป็นบิดาของเรา พระโพธิสัตว์ตอบว่า ลูกรัก พ่อสงสารเจ้า เมื่อก่อนเจ้าเคยประพฤติดีปฏิบัติชอบ บัดนี้กลับมาประพฤตินอกทาง ข้อนี้ไม่สมควรเลย ขอให้เจ้ากลับประพฤติดีดังเดิมเถอะ แล้วพระโพธิสัตว์ก็อธิษฐานด้วยสัจจกิริยา บันดาลให้มณฑปกุมารได้เห็นโทษความประพฤตินอกทาง เมื่อเห็นแล้วสารภาพความผิด ตั้งจิตประพฤติดีต่อไป พระโพธิสัตว์มั่นใจในความประพฤติของบุตรชายแล้ว จึงกลับไปยังป่าหิมพานต์ทำชาปนสมบัติให้ดำรงอยู่ เมื่อสิ้นชีพก็ไปเกิดเป็นพรหมในพรหมโลก การอธิษฐานที่พระโพธิสัตว์ได้บำเพ็ญในครั้งนี้ จัดเป็นอธิษฐานอุปบารมี